นี่โกดังพี่ญาคนรุมตอนนี้มีคลองถมนะ พุธศุกร์ตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึง2 ทุ่ม แล้วในโกดังพี่ญานะน้ำพริกก็ขายเหมือนกัน จนถึง2 ทุ่มเหมือนกันนะทุกคน แล้วคนไหนอยากขายของกินนะตรงเนี้ย ตรงพื้นที่ตรงนี้นะ เป็นพื้นที่คลองถมเขาไม่เก็บค่าที่ ขายฟรีแต่เสียค่าไฟ เสียค่าไฟตามดวงตามวัตต์ มาขายกันได้เลยของกินของใช้ได้หมด
อืม
ของมือสองได้หมดของตกแต่งบ้านได้หมด อะไรก็ได้ขายได้หมดเลยนะ
ครับ
ตั้งแต่วัน พุธศุกร์ขายฟรีบนลานนี้เลย นะ แล้วก็
แล้ว ของถมนี่มีประมาณกี่โมงครับ
มีประมาณตั้งแต่เช้าจนถึง2 ทุ่ม
ก็คือของถมเนี่ยมาตั้งตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ใช่มาตั้งแต่เช้าเลยแล้วแต่ใครจะถนัดดวก
สะดวกตอนไหนก็มา
แล้วแต่คนขายสะดวกเช้าก็มาเช้าสะดวกเที่ยงก็มาเที่ยง
บ่าย
ใครมาก่อนก็
อ๋อ
สะดวก
ลงก่อน
ใครมาก่อนได้ลงก่อนนะเนี่ยเอารถมาจอดแบบนี้เลยแล้วลงของเลย
แล้วตอนนี้ก็คือเปิดรับ ของกิน
แม่ค้าคลองถมของกินด้วย
ของกินด้วย
นะพุธศุกร์นะ
ก็คือมาติดต่อที
มาติดต่อ่ที่พี่อ้นเดี๋ยวพี่ญาขึ้นเบอร์โทรไว้ให้พี่ญาก็จำไม่ได้ไม่รู้เบอร์โทรอะไรแล้ว
นี่เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยว
นะเดี๋ยวไปหาเอานะมันมีอยู่ในเพจพี่ญาน่ะ
มี ครับ นี่
ถึง สองทุ่ม 25
อันนี้จะเป็นเครื่องมือช่างนะครับเครื่องมือช่าง มีหลากหลายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับก็ร้านค้า ของกินนะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็ยังมีที่ว่างนะครับใครที่ ไม่มี ตลาดนัดที่ขายนะครับก็ ลองมาขายที่โกดังพี่ญาคนรุมดูนะครับ คลองถมนะครับ พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ เรามาอัปเดตตลาดพี่ญาวันพุธกันนะครับ
โอ้มี 4 วันนะพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์โกดังก็เปิด
ช่วงเย็น จะมีคลองถมนะครับ ก็
ตอนเย็น
น่าจะเริ่มตั้งแต่บ่าย 2นะครับแล้วก็ น้ำพริกพี่ญาก็จะขาย ยัน2 ทุ่มเหมือนกันนะครับนี่
ท่านที่ได้ยินเสียงนี้อยู่เมื่อปวดหลังกันมาก
จะเป็นของถมของมือสองนะครับของมือสอง
ตรงมายังหน่วยประชาสัมพันธ์ของเราใช้ยาหม่องดำทาถู
วันนี้เป็นวันแรกนะครับวันนี้เป็นวันแรก
บางคนนั่งได้แต่ลุกไม่ไหวนั่งก็โอยลุกก็โอยลุกนั่งลำบาก
ไม่ร้อนแล้วนะครับช่วงเย็น แล้วก็มีบ้านลมให้เล่นด้วย
มีบ้านลมให้เด็กๆเล่นนะครับ
คนไหนอยากมาลงขายนะมาลงได้เลยนะ
มาลงขายได้ สถานที่คือขายฟรีนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ เก็บค่าไฟดวงละ5 บาท10 บาทนะครับ วันนี้วันแรกนะครับ คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่นะครับ
บ้านลมด้วยนะครับ ระวังนะ ไปหาตั้งก่อนระวัง บรรยากาศยามเย็นจะไม่ร้อนนะครับเปิดถึง2 ทุ่มนะครับ ก็มากันได้เลยนะครับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะเขายังให้ขายฟรีอยู่นะครับให้ขายฟรีอยู่เก็บเฉพาะค่าไฟ ก็ ใครที่มีสินค้ามือสอง
พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้อยู่ก็คงเห็นจากหน่วยประชาสัมพันธ์ของยาหม่องดำสูตรโบราณเป็นต้นตำรับยาหม่องผสมสมุนไพรเจ้าแรกที่มีว่านไพลดำขมิ้นดำกระชายดำม้าห่อม้าเหลียงที่มีสรรพคุณสูงช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายปวดขาปวดหลังปวดเอวอยู่เป็นประจำปวดฟกช้ำดำเขียวแมลงมีพิษกัดต่อยขอเชิญทุกท่านมาทดสอบทดลองทาผิวฟรีนะคะ
อันนี้จะเป็นคลองถมนะครับจัดทุกวันพุธกับวันศุกร์นะครับ
เงินทองไม่ต้องเสียยาหม่องดำสูตรโบราณเป็นต้นตำรับยาหม่องผสมสมุนไพรเจ้าแรกและยังได้ผ่านการคัดสรรเป็นสินค้าโอท็อป1ตำบล1ผลิตภัณฑ์มาตรฐานดีเด่นยอดเยี่ยมประจำจังหวัด
เปิดถึง 2 ทุ่มนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับวันแรก
โอท็อป5ดาวระดับประเทศแล้วจึงรับรองได้ว่าเมื่อท่านมีอาการปวดปวดเมื่อยเมื่อยมือชาเท้าชาปวดข้อปวดหัวเข่าปวดตามกล้าม่เนื้อปวดกระดูกปวดลึกๆอัมพฤกษ์ปวดหัวมึนงงเส้นเลือดขอดใช้ยาหม่องดำเพียงเล็กน้อยแล้วบีบนวดเบาๆให้ยาหม่องดำซึมเข้าผิวหนังสักครู่เดียวอาการที่เป็นอยู่ก็จะทุเลาเบาบางลงไปจากหนักจะเป็นเบาจากทุเลาจะจางหายยาหม่องดำสูตรโบราณเป็นยาร้อนเมื่อท่านทายาหม่องดำแล้วถ้าร้อนอย่าตกใจไม่ร้อนแสบไม่ร้อนหอบร้อนตัวสมุนไพรเท่านั้นแต่ร้อนทนร้อนนานร้อนทนเหมือนทนด้วยสมุนไพรค่ะ
คนอาจจะยังไม รู้เท่าไหร่นะครับ
บางท่านเห็นแล้วยาหม่องดำอย่าตกใจไม่ใช่
ตอนสมัยก็จะเป็นแม่ค้าเก่า
ส้มตำยังอยู่ยันเย็นเลย
วันแรกเก็บเลยนะ
ช่วงเย็นนะครับจะ6 โมงแล้วนะครับ ก็ ร้านค้าอาจจะเหลือน้อยหน่อยนะครับ ร้านค้าของกินนะครับ แต่ว่า ในโกดังนะครับ ในโกดังเราก็ยังขายยัน2 ทุ่มนะครับ
ผักผลไม้มีหมดเลย
ในโกดังก็จะเป็นพวกน้ำพริกของฝากของกินเล่นนะครับ
วันนี้วันแรกนะวันนี้วันที่5 ธันวาเอ้ย5 กุมภาพันธ์ มากันได้เลยนะครับวันนี้เราพามาอัปเดตให้ดู
โอ้ไม่มีเหลือแล้วเหรอ หมดเกลี้ยงเลย ลูกชิ้นยืนกินนะไม้3 บาท
20 บาทจ้า
นี่หมดแล้วเหลือแค่นี้
แค่นี้ค่ะพี่
ขนมถ้วย20 บาทนะครับ นี่ไส้กรอกก็ยังอยู่ยันเย็นนะครับนี่ครับ ไส้กรอกอีสาน10 บาท
ใช้ที่บ้านก็ขอเชิญที่หน่วยประชาสัมพันธ์ของเรา เรามีไว้บริการเป็นขวดขวดเดียวใช้ได้นานใช้ได้เป็นปีไม่เสียไม่เสื่อมคุณภาพหยิบออกมาใช้ได้ทันทีรับรองไม่มีอันตรายไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นพี่น้องที่เป็น มนุษย์จะได้ต้นให้ทายาหมองดำสูตรโบราณจะดีขึ้นถ้ามีโอกาสให้ใช้กันต่อด้วยโรคร้ายก็จะไม่มาถึงเราระวังของความเสี่ยงเป็นแบบนะคะ เริ่ม